สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ว่าด้วยเรื่องเพราะเหตุใดชาตินี้ จึงมีคนรักคนนิยม มีคนแห่ชื่นชมเป็นจำนวนมาก เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสไว้ว่า ได้ความรักก็เพราะว่าตัวเองนั้นเคยให้ความรักกับคนอื่นไว้ เคยให้ความจริงใจ เคยให้ความปรารถนาดี ไม่คิดอิจฉาไม่ริษยา ในความดีหรือสิ่งที่ดีๆ ทั้งหลายที่เขาพึงจะได้ มีแต่สนับสนุนให้คนได้สิ่งดีๆ ถ้ามีนิสัยเช่นนี้ในอดีตชาติ กลับมาเกิดอีกก็จะทำให้เป็นที่รักเป็นที่นิยม และไม่ค่อยที่จะมีคนอิจฉาเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยเรื่องโลกธรรมแล้ว มันก็ต้องมีบ้างแหละ ที่จะเป็นที่ไม่ชื่นชอบ เป็นที่อิจฉาริษยาของใคร มันอาจจะไม่ใช่เพราะกรรมของเรา แต่เป็นเรื่องของอุปนิสัยต่างๆ ตามจิตใจคน เพราะมันเป็นโลกธรรม จะให้มีแต่คนรักอย่างเดียวนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เสมือนพระพุทธองค์ แม้พระองค์ทรงดีงามขนาดไหน ก็ต้องมีคนเกลียดคนอิจฉาพระองค์เช่นเดียวกัน จึงขอฝากคำแนะนำดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในแนวทางการประพฤติปฏิบัติตน เพื่อให้เราได้อุปนิสัย ได้สิ่งที่ดีงามในภพชาติต่อไปค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ